พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ที่จริงตราบใดที่อยู่ข้างท่านอ๋องชิงไตเองก็ไม่สนใจตำแหน่งขุนนางอยู่แล้ว แต่ท่านอ๋องกับน้องสาวถูกฝ่าบาทกำชับให้แต่งงานกันแล้วต่อไปน้องสาวก็จะเป็นพระเชษฐา กลัวแต่ว่าท่านตาของชิงไตจะถูกคนหัวเราะเยาะ ตำแหน่งของขุนนางจินกั้วนั้นสูงส่งจะประมาทไม่ได้แต่ปานเชียเป็นหงส์แห่งโชคชะตาจะทอดทิ้งนางไม่ได้เด็ดขาด ข้ารับปากเจ้าหลังจากแต่งงานกับเจ้าแล้วข้าจะรักเจ้าเพียงคนเดียว สำหรับปานเชียน้องสาวของเจ้ายามนี้ข้ามีเหตุผลที่จะต้องแต่งงานกับนาง รอให้แต่งงานได้1 ปีข้าจะช่วยให้เจ้าดีขึ้นได้หรือไม่ ขอพระทัยสำหรับความกรุณาของท่านอ๋องที่มีความเมตตา ความรักมันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นความเป็นจริงสิถึงจะอยู่ได้ชั่วชีวิต สองคนเนี้ยจะเกินหน้าเกินตาข้าไปแล้วนะ ดูท่าจะต้องรีบยกเลิกการมั่นแล้ว แต่ว่าชิงตายในชาติก่อนก็แต่งงานกับเย่เป่ยอี้ไปแล้วไม่ใช่หรือแล้วทำไมถึงมีความสัมพันธ์กับอองตวนได้ล่ะองค์รัชทายาทเริ่มสับสนแล้วสิ หอเมยริน แต่ว่าอองตวนมีเหตุผลอะไรที่จะต้องแต่งงานกับข้า ปานเชีย องค์หญิงท่านก็มาแช่น้ำสาวงามด้วยหรือข้ามาหาเจ้า เจ้าได้พบกับพี่อองตวนหรือไม่ ไม่นะเจ้าดูผิดไปหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เห็นเท่านั้นนะแต่มันยังเกินหน้าข้าอีก ใช่ ข้าจะมองผิดไป ดีจังเลยที่นางไม่เจอจะได้ไม่ต้องมากวน เอ๊ะวันนี้เจ้าก็สวมชุดนี้ด้วยหรือ เห็นได้ชัดว่าเจ้าชอบมาก ของขวัญที่องค์หญิงมอบให้ข้าปานเชียต้องชอบอยู่แล้ว ความจริงท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับคนที่พี่ฮ่องตวนชอบหรอก มองไปรอบๆสักหน่อยบางทีดวงชะตาจะอยู่ข้างๆก็ได้ ข้างกายข้าเหรอ ไม่ไหวแล้วข้าต้านไม่ไหวแล้ว ที่จริงแล้วสวีหญิงคนนั้น เป็นเสด็จพี่รัชทายาทฝากให้ข้านำมาให้เจ้า ความจริงแล้วท่านพี่ของข้าเป็นองค์ชายรัชทายาทที่ไม่เลวเลย พวกข้าเคารพรักเขามาตั้งแต่เด็ก เจ้าไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยหรือ แบบนี้นี่เอง ทำยังไงดี ชุดเนี้ยข้าไม่อยากได้แล้ว องค์หญิงข้ายังคงคำเดิม ปานเชียไม่อยากให้เรื่องสำคัญในชีวิต เป็นเพียงการไล่ตามอย่างเดียว ปานเชียยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ น้องสาว ท่านพ่อให้ข้าเรียกเจ้ากลับไปกินข้าวที่บ้าน พี่ใหญ่หรอ องค์หญิงจิงโม่คนนี้เสียมารยาทแล้ว คุณชายใหญ่มีมารยาท ขอพระทัยองค์หญิงที่ทรงดูแลน้องสาวของข้า ไม่ต้องหรอก ทั้งสองท่านมีธุระเชิญก่อนเลย ภาพลักษณ์ของพี่ชายที่ไร้ค่านี้ปลอมตัวไปถึงจิตใจของผู้คนมาก พี่ใหญ่พวกเราไปกันเถอะ เอ๊ะ แต่ว่า ไม่กลัวว่าต่อไปจะไม่ได้ภรรยาแล้วหรือไง?